เดินทางมาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับที่เห็นด้านหน้านี้ก็คือเจดีย์พระธาตุเขี้ยวแก้วจำลองค่ะ ภาษาสิงหลนะคะ เราจะเรียกว่าทันตธาตุวะการดุวะ ก็คือเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งจำลองรูปลักษณ์มาเสมือนองค์พระธาตุเขี้ยวแก้วเมืองแคนดี้ประเทศศรีลังกานะคะ นี่เป็นงานที่ส่งตรงมาจากประเทศศรีลังกาเลยค่ะ ก็วันนี้จะมาอัปเดตให้หลายท่านได้ชื่นชมนะคะว่ามีพลอยสีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าที่เห็นด้านหน้านี้นะคะ ก็คือเป็นงานทอง ยี่สิบสอง เค นะคะ ความสูงสำหรับรอบนี้แต่ละรอบก็ต้องมีความสูงไม่เท่ากัน เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นงานที่ช่างสั่ง เอ่อ ที่สั่งกับช่างนะคะ ให้ผลิตมาก็อาจจะมีความเหลื่อมล้ำกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดกันว่าอันนี้รอบนี้นะคะ มีความสูงกี่นิ้วนะคะ รอบนี้ก็อ่าเท่าเดิมนะคะ อยู่ที่ เอ่อ รอบนี้จะสูงกว่าเดิมเนาะ สองรอบเดิมนี่สี่นิ้ว อันนี้จะอยู่ที่สี่นิ้วครึ่งค่ะ อ่า นะคะ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันนะคะ สำหรับรอบนี้ที่ได้มามีสามองค์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้งานคิวช่างก็มีแบบสั่งกันต่อเนื่องเลย อันนี้ก็เราก็ได้มาสามองค์ก่อนนะคะ เอ่อ ที่บอกว่าเป็นเจดีย์พระธาตุเขี้ยวแก้วสำหรับหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวเราเริ่ม รีวิวให้ชมก่อนนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะเราสามารถนำนะคะมาใส่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระธาตุได้นะคะ นี่เลย นี่เป็นพลอยสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราเปิด นะคะ นี่ นะคะ ก็สามารถนำมาใส่นำมาบรรจุนะคะนำพระธาตุนะคะ พระบรมสารีริกธาตุนำมาบรรจุได้เลยนะคะ ก็ออกมา สวยงามนะคะ งดงามเลย นะคะ ก็จะมีทั้งสามสีเลยค่ะ นะคะ นี่ก็จะเป็นพลอยสีแดง นี่ นี่เลย โอเคค่ะ วันนี้เรามารีวิวแค่นี้กันก่อนละกันนะคะ สำหรับท่านที่สนใจเดี๋ยวเรามาอัปเดตราคากันอีกทีนึงนะคะ นี่